สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่กระทรวงศึกษาธิการจัดพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศาสตราจารย์ดอกเตอร์นฤมลภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ มอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาโฆษกกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บริเวณหอประชุมคุรุสภาโดยพิธีเริ่มต้นด้วยพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จุดเครื่องทองน้อยหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เจ้าหน้าที่กรมการศาสนาอาราธนาศีล ประธานสงฆ์ให้ศีล เจ้าหน้าที่กรมการศาสนาอาราธนาพระปริตร พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จากนั้นประธานในพิธีทอดผ้าไตรจำนวนสิบไตร พระสงฆ์สดับปกรณ์ พระสงฆ์อนุโมทนา ประธานในพิธีกรวดน้ำ กราบลาพระรัตนตรัย จากนั้นว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาโฆษกกระทรวงศึกษาธิการพร้อมผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการข้าราชการเจ้าหน้าที่กระทรวงศึกษาธิการ ร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง โดยมีพระสงฆ์และสามเณร แปดสิบเก้า รูปรับบิณฑบาต สำหรับพิธีสำคัญทางประวัติศาสตร์ในวันนี้ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ทรงมีพระราชกรณียกิจและความเสียสละอันยิ่งใหญ่ต่อประเทศชาติและประชาชน พร้อมทั้งส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษาในประเทศไทยเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและความสำนึกในพระคุณของพระองค์ ซึ่งเป็นที่รักยิ่งของคนไทยทุกคน